กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับไฟเยอร์นักกดโนหนึ่งเช่นเคยนะฮะอ่าวันนี้มาพบกับเกมสาวถ้ำเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับสาวถ้ำก็ ลองทุน เก้าเก้าเก้า ดูนะฮะ bet ทีละสามสิบละกันนะครับผม ไปลุยกันเลยครับคุณผู้ชมไป คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม อ่า มาถึงกันไหลเลยไป หน้าเคมาอย่างนี้โอ้โหนึกว่าจะไหลต่อ อ่า เอา scatter มาแม่ free game เข้าไวมากเลยนะฮะ free game มาไวมากๆเลยนะ bet สามสิบนะฮะทุนเก้าเก้าเก้า แม่ไม่ไหลเลยนะคุณผู้ชม อื้อหือ เสียดายเอาหน้าใหญ่มา แม่ บวกไปแล้วสามร้อยหกสิบ หน้าใหญ่มานะฮะ ไป ครั้งสุดท้าย อ่าก็ยังดีนะครับผมนะ โอเคเลยได้ทุนมากดเพิ่ม ไป เอาหน้า หน้าเคมาอย่างนี้ เอ้ามี scatter ใหม่แล้วคุณผู้ชม โอ้โหคราวนี้ห้าตัวเลยนะคุณผู้ชม หมุนฟรีสิบสองครั้งเลยนะฮะอ่า ยังไงเอ่ย ไหลหน่อยไหมแม่ไม่ไหลเลยนะฮะ free game นี่ โอ้โห เหลือห้าทีแล้ว มาหน่อยไหมเอ่ย อ่าไหลมานิดนึงละ ไหลทีละนิดเลยนะคุณผู้ชม อ่า เอามาหน่อยหน้าวายมาอย่างนี้ยังไงเอ่ยโอ้โหไม่มีตัวเชื่อมนะครับ เสียดายมาก เอามา เริ่มมานะคุณผู้ชมเอาเริ่มมาแล้วแตกใหญ่กันเลยคราวนี้ โอ้โห หน้าเจมาเมื่อกี้แตกไปแปดร้อยเลยนะฮะ อ่าเก้าร้อยหกสิบหกกันเลยทีเดียวไปต่อฮะ อ่า คูณสิบสี่ครั้งสุดท้าย แม่ ถือว่าไม่แย่นะครับผมบวกมาอีกพันกว่าเลยนะคุณผู้ชม สุดยอดมากๆ อ่ามา ไหลหน่อย เอาหน้าม่วง หน้าเขียวมาอีกยังไงเอ่ย อ่า ลงมาอีก เอาตัวแดงคุณผู้ชม บวกสามร้อยกันเลยทีเดียวนะฮะ เอามีฟรีเกมอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้โห บทจะมาก็มารัวๆเลยนะฮะคุณผู้ชม แม่ บทจะมาก็มารัวๆเลยนะ ไป ไหลหน่อยไหม มาดิ คูณแปดแล้วยังไง อึ๊บ เอาหน้าเจมาอีก อ่า เอาหน้าฟ้า หน้าเขียวมา อ่า ครั้งสุดท้าย หอมปากหอมคอนะคุณผู้ชม หอมปากหอมคอ ไม่แย่ไม่แย่นะ ไม่แย่ ไป แม่เราต้องเพิ่มเบ็ดดีกว่าเพื่อความสะใจนะคุณผู้ชม หกสิบเลย โอ้โห โอ้โห แม่สงสัยวันนี้ฟรีเกมจะมารัวๆเลยนะครับคุณผู้ชม อ่า คราวนี้เบ็ดหกสิบเลยนะ เอาตัวพระมา หน้าทองมา หน้าทองค่อนข้างที่จะแพงนะคุณผู้ชม หน้าทองนี่สังเกตได้ว่าแพงสุดเลย อ่า มาอีก ตัวเกมา เอา หุยหน้าวายมาอย่างนี้ตัวเชื่อมหน่อย เอา มีเชื่อมด้วย โอเค คูณสิบ หน้าเกมาคูณสิบเป็นพันสี่ เอาหน้า เอ มาอีก คูณอีก โอ้โห แม่ไหลไปสองพันสองเลยนะคุณผู้ชม สุดยอดมากๆ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชม รอบนี้ก็ได้มา สองพันสี่ร้อย เลยนะ เอาละครับคุณผู้ชมเนาะ พอหอมปากหอมคอกันแล้วนะฮะ ทุน เก้าเก้าเก้า นะคุณผู้ชมได้มา เออ ได้กำไรมา สี่พัน เลยนะฮะ ภายใน ห้า นาทีนะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะครับ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม และอย่าลืมดูใต้คอมเมนต์ด้วยนะฮะ โอเค วันนี้สวัสดีครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย